สบายดีน้ำท่วม Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้าง
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็ยังติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่บวรราชธานีอโศกกันค่ะ วันนี้นะคะ ทีมงานของคุณสุรเดชไพเมือง หรือว่าทีมงานนักศึกษานักเรียนจากสันติอโศกค่ะ ก็ได้เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะนำข้าวของเครื่องใช้มาบริจาคอยู่ที่ราชธานีอโศก และเช้านี้ค่ะ ทั้งคุณสุรเดชไพรเมือง คุณพลอยไพรซึ่งเป็นครูรุรวมถึงนักเรียนสมาสิกขาสันติอโศก ก็มาร่วมบำเพ็ญกันในการล้างแล้วก็ Big Cleaning Day ที่ร้านดินอุ้มดาวกันค่ะ
พี่น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่งอุบล กันยาหกสองยังจำฝังใจ น้ำตารินไหลไทยเมืองอุบล น้ำลงเมืองร้างไม่น่ายินยน บ้านพังนาล่มต้มทำลาย
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจ
ขอบคุณค่ะวันนี้ห้าสอใหญ่ที่ดินอุ้มดาวเป็นยังไงบ้างคะ เห็นข้าวของเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ
อืม ก็ บอกไม่ถูกนะคะบรรยายไม่ถูกนะคะ <chuckles> มัน มันวุ่นวายไปหมดเลย มันเสียหายมากค่ะ เสียหายเกินกว่าที่เราคาดไว้ว่าปีหกสองน้ำอยู่ระดับนี้ เราจะจัดของให้ขึ้นไปสูงอีกนิดนึง แต่ปรากฏว่าปีนี้มันขึ้นไปถึงหกสิบเซนเลยก็ เลยทำให้ ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยของบางอย่างบางทีก็เป็นของดีๆก็เสียหายเยอะ และการเคลื่อนย้ายแต่ละทีแต่ละคนแข็งแรง ทำให้ของเสียหายด้วย
ทำใจยังไงนะคะ เห็น
ทำใจก็คงต้องปล่อยวางแล้วค่ะพอถึงตรงนี้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว <chuckles> มีอย่างเดียวก็คือต้อง นับหนึ่งใหม่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลีนนิ่งหัวใจสดใสทุกคน คลีนนิ่งผู้คนรักสามัคคี จิตอาสารวมทำความดี Big Cleaning Save อุบล
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน